You're watching Runner's Journey.
สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Runner's Journey Podcast ตอนที่สองนะครับ เราเจอกันเป็นครั้งที่สองแล้ว ครั้งนี้ก็อยากจะนำเสนอในส่วนของ การเล่าสู่กันฟัง ผมไปเจอคนนู้นคนนี้มา เจอนั่นเจอนี่มา แล้วก็ โหพบว่าประวัติของคนที่ผมไปสัมภาษณ์แต่ละคนเนี่ย เออ มัน มันน่า มันน่าเอามาเล่าต่อนะมันไม่มีใครได้ไปสัมภาษณ์แล้วก็แบบไปเจาะลึกแล้วไปไปคลุกอยู่ กับเขาไปเห็นเขา เอ่อ แล้วก็ พอไปเห็นแล้วเราก็รู้สึกว่า เห็นความลึกซึ้งของคนคนนั้น นะ ทีนี้ คนแรกที่ผมจะนำเสนอเนี่ยเขาเพิ่งจัดงานไป จัดงาน วิ่งไปได้ด้วยตัวเองแล้วก็เพื่อนเพื่อนฝูง ในกลุ่มเขาเรียกกลุ่มนี้ว่า drunker runner drunker runner ก็คือ drunker ก็คือนักดื่ม runner ก็คือนักวิ่ง การที่นักดื่มมาเป็นนักวิ่งได้เนี่ยมันน่าสนใจมากๆ แล้วก็มันทำให้ผมเดินทางไปลพบุรี แกอยู่ลพบุรีนะฮะ แกชื่อพี่โจ๊กนะครับ หลายท่านน่าจะรู้จัก เพราะผมเคยนำเสนอ เป็นคลิปวิดีโอ ลองไปค้นดูใน YouTube หรือไม่ก็ ใน Facebook นะฮะ ลองเข้าไปตรงวิดีโอแล้วก็จะลอง search คำว่า drunker runner อะไรสักอย่างนี่แหละ ก็จะเห็นแก บุคลิกแกก็จะแบบว่า แกเหมือน เหมือนจิตรกร เหมือน จิตรกรที่เป็นแก๊งสเตอร์อะ เอ่อ ขี้เมาแน่นอนอะคือแบบ ดื่มแน่นอนอะเห็นปุ๊บเปรี้ยวปากอยากชวนกินเหล้าด้วยกันอะไรเงี้ย เออ แล้วก็ห้าวหาญแบบว่า ถ้าไปเจอกลางคืนเนี่ยแบบ เออกูไม่อยากมีเรื่องอะเออ หรือไม่ก็ถ้าถ้าเดินตามหลังแกแล้วแบบหมาไม่กัดนักเลงไม่ต่อยอะไรเงี้ย ประมาณเนี้ย แต่ปรากฏว่าแกเป็นนักวิ่งเว้ย แกเป็นนักวิ่งแล้วก็ ไปสืบทราบประวัติมา น่าสนใจยิ่งกว่านั้นนะ ผมก็เลยนำเรื่องราวของพี่โจ๊กมาเจิม ในรายการ Runner's Journey Podcast ให้คุณผู้ฟังได้ฟังกัน โอเค ผมจะ เล่าทีละสเต็ปของพี่โจ๊กนะฮะ เริ่มย้อนไปเมื่อตอนสมัยแกเป็นนักบาส แกเรียนพละเนาะ แกก็เป็นนักบาส แล้วก็ หน้าตาแกก็โอเคเนาะ พอไปดูย้อนดูตอนไม่มีเคราหรือแม้กระทั่งตอนมีเคราก็ ผมว่าสาวติดตึมอะแกคงแบบว่า แต่ผมไม่ได้ถามเรื่องนี้นะ เพราะว่า มันก็พอจะเดาได้แหละเออ คือตอนนั้นแกก็ดูดูดูดีอ่ะดูดีตอนนี้ก็ดูดีผมผมผมไม่ได้ว่าพี่นะพี่โจ๊กนะตอนนี้พี่โจ๊กก็ดูดีนะเป็นครูพละ เอ่อแต่ดูดียิ่งขึ้นเลยตรงแกสอนมีลีลาศด้วยเนี่ยเออ ผมงงมากเลยคือครูพละ ในโรงเรียนต่างจังหวัดหรือโรงเรียนที่ไหนมักจะต้องสอนลีลาศควบคู่ไป ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังเรียนลีลาศกันอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าเรียนทำไมเนาะกระบี่กระบองลีลาศอันนี้ลูกชายก็มาถามว่าพ่อทำไมต้องเรียนกระบี่กระบองกูจะต้องไปต่อสู้กับใครเหรออะไรเงี้ย โอเคข้ามไป กลับมาที่พี่โจ๊กสอนลีลาศนะเป็นนักบาส เคยดื่มเคยเที่ยวเคยกินวีรกรรมที่แบบว่า น่าทึ่งมากเลยก็คือแกปลอมตัวเป็นพี่เจ๋งบิ๊กแอดเออถ้าคนที่ไม่เคยเห็นพี่โจ๊กมาก่อนได้ฟังพอดแคสต์นี้นะ แนะนำว่าไปหารูป พี่เจ๋งบิ๊กแอด นั่นแหละพี่โจ๊ก พี่เจ๋งบิ๊กแอดก็คือพี่โจ๊ก drunker runner ในคราบ ฝาแฝดนะแกเคยไปปลอมตัวที่งาน Big Mountain แล้วก็ มีคนมาขอลายเซ็นแกไปนั่งตรงโต๊ะอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วมีคนมาต่อคิวขอลายเซ็นแกก็เซ็นของแกไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย อันนี้คือเรื่องเล่าในวงเล่าที่แกเล่าให้ฟังหลังจากที่ผมไปเจอแกมานะ จากนักดื่ม ครูพละสายลีลาศนักบาสสาย drink dark night กลายมาเป็นนักวิ่งได้ยังไง อ่า เรามาเริ่มสู่ step ที่สองนะ step ที่สองของ การเปลี่ยนตัวเองก็คือ พออายุแกเริ่มมากขึ้นเนาะ แกก็เริ่มแบบเล่นบาสแล้วก็เจ็บเข่า ทีนี้แกก็เลยหาวิธีเมื่อก่อนแกก็จะเป็นแบบ นักเพาะกายนักกล้ามกล้ามปูอะไรเงี้ย ลองไปหารูปแกดูแกโอ้โหแบบมีซิกแพคนะเออแต่ก็ตัว หนาๆบวมๆกำปูกำปูอ่ะ เออ แต่ก็ แต่แกก็ก็ก็ไม่เขาเรียกว่าหาไม่ใช่คำตอบของตัวเองแกก็เลยมีเพื่อนคนหนึ่งชวนแกไปวิ่งที่ต่างจังหวัดหรืออะไรสักอย่างเนี่ยผมจำรายละเอียดไม่ได้แกก็ลองไปวิ่งแล้วก็บวชด้วยได้ถ้วยอ่ะ ได้ถ้วยที่ห้า แกก็เริ่มติดใจ ก็เลยหลังจากนั้นรู้สึกจะหยุดไปพักหนึ่งแล้วก็กลับมาวิ่งอีกรอบรอบที่สองหลังจากนั้นก็เริ่มวิ่งยาวเลย นะทีเนี้ยก็จากนักดื่มนะ drunker ก็กลายเป็น runner ทีนี้พอตัวเอง เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือคำตอบก็คือ การได้เบรกให้ตัวเองได้พักผ่อน แล้วก็ซ่อมร่างแล้วก็อัพร่างเพื่อให้ได้มีชีวิตในการ ดื่มกินเที่ยวเฮฮาแล้วก็ เสพบรรยากาศยามเช้าของการเป็นนักวิ่งได้ด้วยเนี่ยแกก็เริ่ม ป้ายยาเพื่อนๆแกทำเพจ ชื่อว่า drunker runner นะ แกก็เลยชวนพรรคเพื่อนเพื่อนฝูงจากสิบเป็นร้อยจากร้อยเป็นพัน นะฮะแกบอกว่า เออ แกพูดไปอ่ะอาจจะไม่มีใครฟังไม่มีใครเชื่อแกเลย กระทำ แทนคำพูดนะแกบอกว่าทำให้เด็กมันดูนะ เอ่อเพื่อเพื่อเพื่อเปลี่ยนเปลี่ยนให้คนอื่นหันมาสนใจสุขภาพ มันคือสมดุลของชีวิต พี่โจ๊กพูดได้น่าฟังมากตรงประโยคหนึ่งนะที่ผมเอามาโค้ดคำไว้ว่า ดื่มอย่างเดียวไม่เจ๋งหรอก คุณต้องเจ๋งจากข้างใน สุขภาพต้องดีนะ นี่แบบเจ๋งจริงๆพี่โจ๊กนี่เจ๋งเจ๋งบิ๊กแอดเลย เจ๋งมากๆคำนี้ คำนี้เป็นคำที่ดีมากนะฟังอีกครั้งนะ ดื่มอย่างเดียวไม่เจ๋งหรอก คุณต้องเจ๋งจากข้างในสุขภาพต้องดี ไอ้คำว่าดื่มอย่างเดียวไม่เจ๋งแกให้ให้คำนิยามว่า มันก็เหมือนเราไปดูคอนเสิร์ตไปเที่ยวไปดื่มไปกิน วัยรุ่นก็มักจะบอกว่าเอ้ยเจ๋ง ดื่มเมา เปรี้ยวเท่ไปคอนเสิร์ตนู่นคอนเสิร์ตนี้แกบอกว่าไอ้อย่างนั้นน่ะ มันง่าย ใครๆก็ทำได้แกหันมาบอกผมว่าพี่ก็ทำได้ใช่ไหม ผมก็พยักหน้าแล้วก็เปรี้ยวปากเออเออเราก็ทำได้จริงๆอ่ะ มันมันก็ง่ายเนาะการดื่มอ่ะมันง่ายเนาะ ใครคอแข็งหน่อยเจ๋งหน่อยก็ก็ ก็ได้รับการยกย่องในแบบผิดๆแกก็เลยพยายามจะบอกทุกคนว่า อืมเนี่ยแหละต้องสร้างสมดุลในชีวิตคือดื่มอย่างเดียวไม่เจ๋งหรอกคุณต้องเจ๋งจากข้างใน สุขภาพคุณต้องดีด้วย นะ ผมไปพบกับพี่โจ๊กในวันช่วงวันศุกร์เสาร์แล้วเป็นจริงๆก็เป็นช่วงที่แกจะต้องดื่มพอดี แต่พอดีมีนัดกันแกก็เลยตัดวันนั้นแล้วก็แกไม่ดื่มก็เลยถามแกว่าเออพี่คิดจะเลิกดื่มไหมอ่ะ เคยคิดจะแบบเออหักดิบเด็ดขาดไปเลยไหมอะไรเงี้ยเป็นคำถามสำคัญที่แบบอยู่ในใจผมตั้งแต่ขับรถไปหาแกละ แกบอกไม่ คือไม่ไม่ได้คิดจะเลิก แกแค่แบบ แค่จะดูแลตัวเองเพื่อตัวเองจะได้ดื่มนานๆอะไรเงี้ย ซึ่งผมก็ว่าเออ มันก็เป็นไอเดียที่ ไอเดียที่ balance ชีวิตได้ดี แกดื่มประมาณสัปดาห์ละสองวันจากคนที่ดื่มประจำอะเนาะ มาเหลือสัปดาห์ละสองวันผมก็ว่าน่าชื่นชม แต่ก็มีบางคนบอกว่าถ้าหักไปเลยเลิกไปเลยก็จะดีแต่ผมว่าก็มันอยู่ที่ เราต้องเคารพการตัดสินใจ ของทุกคนบนโลกใบนี้เนาะ ก็นะแต่นั่นนับว่าเป็นเรื่องดีมากๆที่แกเปลี่ยนตัวเองได้และยิ่งน่านับถือมากตรงที่ว่าแกก็ พาให้หลายคนเปลี่ยนสังเกตวันนั้นวันที่ จัดงาน รู้สึกจะ เมื่อเดือนที่แล้ว จัดงาน drunker runner minimarathon ครั้งแรก ผมเห็นแบบ คนหลายคนศรัทธาแกนะ แล้วก็ผมเห็นแววตาแกมีความสุขผมก็ได้ไปร่วมงานแล้วก็ จริงๆผมจะติดงานแต่ว่า แต่ก็อยากไปอยากไปอยากไปเห็น สิ่งที่อยากเห็นมากที่สุดไม่ได้อยากเห็นพี่โจ๊กเนาะแต่อยากเห็นว่าบรรยากาศของคนที่จะมาแบบว่า มาให้ความสนใจกับแนวทางในการดำเนินชีวิตแบบพี่โจ๊กเนี่ย ผมว่าทุกคนอะ ถ้ามาในเวเนี้ยมันจะมันจะทำให้เช้าของเราอะ มันดีกับทุกวัน ปกติเรา ดื่มถึงตีสี่ถึงเช้าอะไรเงี้ยกลายเป็น เราตื่นมาตอนเช้าเพื่อมา อาบแดด อาบแสงเช้าแล้วก็วิ่งแล้วก็หลั่งสารแห่งความสุข ด้วยวิธีที่ง่ายๆด้วยวิธีการออกวิ่ง นั่นเป็นบรรยากาศที่ พี่โจ๊กเองก็ไม่น่าจะคิดว่าจะมีวันนั้นก็คือวันที่แกมี งาน minimarathon ของตัวเองจัดขึ้นหลังจากที่จัดตั้งเพจมาแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเอง นอกจากนั้นแกก็บริจาคนะได้ได้ได้เห็นใน Facebook ว่าแกบริจาคให้กับผู้ป่วยติดเตียงซึ่งเป็นเพื่อนแกอันนั้นผมก็ตามตามอยู่แล้วก็ผมไปวิ่งที่สนามกีฬาแล้วก็เจอเด็กๆมาวิ่ง คือแกดังมาก คือในลพบุรีเนี่ยมีคนยกมือไหว้แก ที่สนามกีฬาเยอะมาก เดินไปนี่เหมือนศาลพระภูมิเลยยกมือไหว้ประมาณพี่ป๊อกไปสวนรถไฟประมาณพี่ป๊อกไปสวนลุม พี่โจ๊กก็เซเลบประมาณนั้นเลยแล้วก็ เด็กๆก็บอกว่าได้เสื้อจากพี่โจ๊ก ได้ทุนการศึกษาได้อะไรอย่างเงี้ยคือคือแกแต่แกไม่ไม่บอกใครนะว่าแกให้แต่ตอนนั้นผมไปไปรู้เอง เนาะ ก็เป็น เป็นเรื่องราวของนักวิ่งที่เป็น drunker แล้วมาเป็น runner ที่ ที่นำเสนอในตอนแรก ผมว่าชีวิตแกน่าสนใจลองไปอ่านติดตามได้ในเพจ Runner Journey ทั้ง YouTube และ Facebook ปิดท้ายของวันที่เราไปคุยกันแกก็ ไปส่งผมที่ห้องนะกับสมาชิกแก๊ง มี เอฟ มีพี่หน่องมีหลายคนมี น้องผู้หญิงที่เป็นแฟนของ เอฟ คือคือสมาชิกแกผมรู้สึกว่าแก๊งเนี้ยน่ารักมากเลย คือดูภายนอกเหมือนแบบ เออ เหมือนแบบแก๊งอะแต่จริงๆแล้ว เป็น คือน่ารักอะ เป็นคนดีอะเป็นคนดีแล้วไปส่งผมถึงที่ห้องแล้วก็ ไม่ยอมกลับ ไม่ยอมกลับ ก็ดื่มกันต่อผมก็ดื่มโอเค ว่ามา drunker runner เรา runner ไปแล้วเราก็ drunker นิดหน่อย ก็หมดไปน่าจะเป็นลังอะ ก็ ก็จะปิดท้ายด้วยว่า พี่โจ๊กก็เป็น คนที่มีบุคลิกภายนอกอย่างหนึ่งแล้วก็ภายในจิตใจก็ ก็เป็นคนน่ารักน่าสนใจแล้วก็ คำร้องติดปากของ เพลงที่แกร้องติดปากตอนนี้ก็คือลาลาลอยของ เอ่อ The Toys นะฮะก็คิดดูแล้วกันพี่เจ๋ง Big Ass ร้องเพลง The Toy ก็เป็นคนแรกที่เราจะนำเสนอไม่ใช่จะนำเสนอดินำเสนอไปแล้วก็หวังว่าจะได้ประโยชน์ไม่รู้ได้ประโยชน์ไหมอ่ะก็แค่ก็แค่เล่าให้ฟังถึงการไป พบกับใครคนหนึ่งที่เราประทับใจแล้วก็ ปลื้มเนาะเออเราเรารู้สึกว่าการได้มีโอกาสได้ไปวิ่งกับ ใครบางคนแล้วก็ได้คุยกับใครบางคนในช่วงเวลาที่หนึ่งที่เราได้ได้ได้รู้จักก็ นับเป็นสิ่งที่ดีในชีวิตแล้วก็ ผมก็ อยากให้ทุกคนที่ดื่ม ก็อาจจะลดลงแล้วก็หันมาดูแลตัวเอง ประโยชน์ของพอดแคสต์วันนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์สูงสุดถ้า คนที่ฟังแล้วดื่ม อาจจะลดลงแต่คนที่พูดเรื่องดื่มรู้สึกเปรี้ยวปากมาก <laughs> ผมก็ต้องลดลงนะแล้วก็ แล้วก็จะต้องพยายามอยู่ในวินัยแล้วก็เอาพี่โจ๊กเป็นตัวอย่างว่า คำหนึ่งที่พี่โจ๊กพูดขอฝากทิ้งท้ายกับพอดแคสต์ในวันนี้ก็คือ คือดื่มอย่างเดียวไม่เจ๋งหรอก คุณต้องเจ๋งจากข้างใน สุขภาพคุณต้องดี นั่นคือพี่โจ๊ก ไม่ใช่ Big Ass นะฮะ นั่นคือพี่โจ๊ก Drunker Runner ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังสิครับไม่ใช่รับชม Runner's Journey Podcast สวัสดีครับ
You're watching Runner's Journey.